สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาลับคมใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยเลื่อยตัดกิ่งไม้นะครับในที่สูงนะครับ มันจะเป็นด้ามอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ตัวตัวด้ามต่อขึ้นนะครับ เพื่อตัดกิ่งไม้นะครับ ตัวนี้ผมจะมาสอนวิธีลับคมนะครับ ของเลื่อยตัวนี้นะครับเดี๋ยวก่อนจะลับคมนะครับ เดี๋ยวผมพามาลองก่อนนะครับ ว่าก่อนตัดกับหลังตัดมันต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้เลื่อยปกติเลยนะครับ ที่เราซื้อมาตามอ่าตามท้องตลาดนะครับ เราก็จะได้ใบเลื่อยแบบนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมลองตัดดูนะครับ เนี่ย พอเราเลื่อยไปนิดนึงนะครับ มันก็เลื่อยได้ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พอเลื่อยไปนิดนึงก็จะติดนะครับ ทำให้ติดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคในการลับคม แล้วก็เทคนิคในการอ่าทำให้ใบเลื่อยไม่ติดนะครับ เนี่ยพอไปแล้วก็หนืดแล้วนะครับ เพราะไอ้มันมันโดนหนีบนะครับ เนี่ยวันนี้ผมจะมามาสอนวิธีลับคมนะครับ เริ่มติดแล้วครับ เวลาเราเลื่อยกิ่งไม้นี้ที่สูงนี้ก็ยากเลยนะครับ เวลามันติดมันหนีบ เวลาซื้อมาเดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะใช้ยากอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวนี้ขอจะบอกเทคนิควิธีลับคมนะครับ เนี่ย ที่จริงต้องมันต้องเลื่อยง่ายกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปลับคมนะครับ เพื่อด้วยความรวดเร็วนะครับ ในการ ลับคมผมก็จะ เอาปากกาจับนะครับ ผมก็จะใช้ลูกหมูนะครับ ในการลับคม ก็เปลี่ยนเป็นใบใบเจียนะครับ ถ้าถ้าใครไม่มีลูกหมูก็ใช้เป็นไอตัว ตะไบก็ได้นะครับ ใบถูตามตามร่องมาเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเจียตามร่องเดิมมาเลยนะครับ ตามมุมเดิม เหมือนถากไอเหมือนไอกรีดหน้า หน้าเหล็กลงไปนิดนึงนะครับ ผมเสร็จหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลับด้านนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้แล้วก็เรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะครับตัวนี้ยังไม่จบนะครับ ตัวนี้เราก็ได้คมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองก่อนนะครับว่าระหว่างหลังหลังที่เราเจียกับ ก่อนหน้านี้เป็นยังไง ตัวนี้หลังรับเสร็จนะครับ โอ้ เข้าง่ายเลยครับ นี้ใช้แรงเท่าเดิมนะครับ ต่างกันเลยนะครับ เมื่อกี้ดึงตั้ง เป็นยี่สิบสามสิบทีตัวนี้ไม่น่าถึงถึง สิบกว่าทีถึงไหมไม่น่าถึงนะอย่างคมเลยนะครับแต่มันก็ยังมีปัญหาเรื่องเอ่อทำให้ใบติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคไม่ทำให้ใบ อ่าเวลาเลื่อยใบใบไม่ติดนะครับ เหมือนไม้มันหนีบนะครับ เนี่ย เนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่า คมขึ้น แต่มันยังมีความหนืดอยู่นะครับเพราะเหมือนมันหนีบอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะครับว่า คมกว่าเดิมแน่นอน ผมจะบอกเทคนิคนะครับจะเห็นว่าตัวฟันเลื่อยนะครับมันจะบิดซ้ายบิดขวานะครับ แต่มันยังบิดนิดเดียวนะครับตัวนี้เลื่อยเลื่อยตามท้องตลาดนะครับที่เขาทำให้เราเลยเดี๋ยวผมจะพามาบิดอีกทีนะครับให้มันล้มเยอะกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาบิดเลยนะครับ ครีมเรานี่แหละครับครีมปกตินี่แหละครับจะเห็นว่าไอตัว เลื่อยเดิมเนี้ยก็จะมีการบิดอยู่แล้วนะครับบิดนิดเดียว เราก็ทำบานบิดให้มัน เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ บิดซ้ายฟันเลื่อยจะจะสลับกันนะครับสลับกันบิดนะครับ ตัวหนึ่งบิดขวาครับ แล้วก็บิดไปด้านหนึ่งก่อนนะครับ หรือเราหาปากกามามาร์กก็ได้นะครับถ้าเรากลัวลืมผมจะบิดไปขวาก่อนนะครับจะได้ง่ายจะได้ไม่สับสนนะครับถ้าเพื่อนๆกลัวลืมก็หาอ่าปากกามามาร์กก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมบิดไปขวาแล้วครับทีนี้บิดซ้ายครับ อ่าเราก็ทำจนครบแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะบอกอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ในการบิดนะครับ บิดให้มากไปหาน้อยนะครับ ความกว้างนะครับของการบิดนะครับ ฝั่งตรงด้ามมือจับนะครับก็ให้มันเยอะหน่อย บิดความกว้างนะครับ การล้มของของฟันนะครับ บิดให้มันหนาหน่อย แล้วก็ค่อยๆรีบลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะลองให้ดูนะครับ นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห อย่างง่ายเลยครับ ไม่ติดเลยครับ ใบเลื่อยก็ไม่ติดนะครับ ฮะ ก่อนหน้านี้ ก่อนที่เราจะแต่งนะครับ เราใช้เวลาการดึงประมาณเกือบยี่สิบกว่าครั้งนะครับ ถึงกิ่งไม้ถึงจะขาดนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายเลยครับ เพื่อนๆก็สามารถไปทำได้นะครับ ตัวนี้มีดใหม่ก็เป็นเหมือนกันครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ๆเลยครับ แต่ไม่ได้ใช้นานมันขึ้นสนิมนะครับ ก็เลยจะมาลองทำให้ดูนะครับ เพราะผมไอ้ก่อนหน้านี้ผมทำไอ้ตัวด้ามเก่าๆไปแล้ว เออมันใช้ได้นะครับ ก็เลยอยากมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ